ใช่ใช่
พระศาสดาเลยบอกการอยู่กับคนพาลเนี่ยต้องอยู่ด้วยสติและปัญญา ถึงจะเอาตัวรอดได้ นะไม่งั้นก็คือต้องหลีกออกมานะนะกุศลกรรมบทสิบเราต้องวาจาเราต้องทำพยายามไม่ไม่พูดไม่ดีนะ เพราะการคิดไม่ดีเป็นเหตุให้พูดไม่ดีการพูดไม่ดีมันมาจากการคิดไม่ดี นะ พระองค์บอกว่าพอมิจฉาสังกัปปะ บริบูรณ์เนี่ย นะมิจฉาวาจาก็บริบูรณ์ พอมิจฉาวาจาบริบูรณ์มิจฉาตะก็บริบูรณ์นะมิจฉาอาชีวะก็บริบูรณ์ไล่ตามกันมาเลย นะ เพื่อนฝูงที่มากับเราก็ ก็จะเป็นพวกมิจฉามาด้วยกัน นะเพราะมันจะคอเดียวกันไง แต่ถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่ไม่กล้ามานะ การพูดคุยของคนมีศีลศีลมันจะเข้ากันไม่ได้นะ การไปในสถานที่มันก็เข้ากันไม่ได้นะ อ่า